ข่าวสั้นและซอยยิกประจำวันนี้ สนับสนุนโดย ดอลฟิน ใครไม่ฟิน ดอลฟิน <laughs> ต่อไปเป็นอาการของคนที่เคยดูฟุตบอลอยู่ทุกวัน แล้วอยู่ดีๆ แม่งก็ไม่มีบอลให้ดูซะอย่างนั้น แถมไม่รู้ด้วยว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ก่อนจบข่าววันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Dolphin Mall รวมถึงแอดไลน์ Dolphin Mall ด้วย ได้ข่าวว่าช่วงนี้ก็กำลังมีโปรโมชั่นพิเศษ โอ้โหปิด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 อยากให้ลองความฟินในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จบข่าว สวัสดีครับ
Okay.